สวัสดีครับ ซ่อมเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า อ่า ไร่หยาดน้ำฟ้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ไฟเข้านะครับ แต่ใช้งานไม่ได้นะครับ ไฟเข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับ มีไฟเข้านะครับ แต่ไม่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะครับเนี่ย วี อาร์ พังหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดฝาเครื่องออกมา สวยงาม วี อาร์ พังหรือเปล่าแบบนี้ เราลองดูหน่อยนะครับ ต่อไฟเข้าดูดู วี อาร์ วี อาร์ พังหรือเปล่า ถ้าไฟเข้าไม่ทำงาน วี อาร์ พังก็เป็น ต่อไฟเข้านะครับ ต่อ วี อาร์ นะครับ เข้าถึงกัน ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะ ตามปกติแล้วถ้า วี อาร์ พังเราต่อแบบนี้ ลวดตัวนำสายมิเตอร์ หรือว่าเป็นพวกโลหะอย่างนี้ต่อเข้าไปก็ทำงานได้เลยนะครับ นี่ไม่ใช่ อ่ะ ก็คงจะต้องดูต่อไปนะครับ แต่ว่ามันมีไฟติดขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าชุดนี้ทำงานได้แล้วนะครับ ในกรณีที่มีไฟติดแสดงว่าชุดนี้ทำงานนะ อินเวอร์เตอร์เขาเนี่ยนะครับ ถ้ามันจะเป็นที่นี่หรือเปล่านะ เห็นมีแบบนี้อยู่นะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ในกรณีที่ตัวนี้มันเสีย อ่า ดูหน่อยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อืม มันจะต้องล้างทำความสะอาดออกก่อนไหมเนี่ย นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เห็นเห็นนี่มันเหมือนจะมีอะไรมากก็เพราะคราบเนี่ยแหละครับ มันมองไม่เห็น ต้องล้างออกก่อนนะ จะได้ดูด้วยว่าลายวงจรขาดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวดำเนินการก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างออก เพื่อนครับ ผมได้ทำการล้างออกนะครับ แล้วก็เห็นแบบนี้ แล้วก็เห็นขาตัวนี้หักนะครับ อืม ขาตัวนี้หัก มีพยายามต่อขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเป็นที่ขาของเขาหรือว่าจะเป็นที่ตัวนี้เสีย มาดูก่อนนะครับ ผลปรากฏว่าไม่ได้การแล้วครับ เสียนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป เบอร์นี้นะครับ ที วาย เอ็น หกหนึ่งสอง นะครับ เอส ซี อาร์ นะครับเพื่อน ตัวนี้เป็น เอส ซี อาร์ นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ใส่ เอส ซี อาร์ เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรวจ ดูตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เห็นเป็นเสียนะครับ ตัวนี้เป็น ไดแอก นะครับ ไดแอก ปกติแล้วถ้าวัดด้วยมิเตอร์ มิเตอร์มันก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็วัดขึ้นนะ ผมวัดให้ดูนะครับ ตั้งมิเตอร์ สิบ เค เลยนะครับ มิเตอร์มันเข็มมันไม่ลงนะ มันมันพังละ มันตกมันตก เข็มมันลงได้แค่นี้ ปรับตัวนี้แล้วมันก็ชดเชยไม่ได้นะ อ้าว ก็คือนะ นี่นี่ตัวที่จะเอามาใส่นะครับ ก็คือมันจะวัดไม่ขึ้นนะครับ จะวัดไม่ขึ้นนะ สลับสายก็ไม่ขึ้นนะครับ ตัวที่ดีจะวัดไม่ขึ้นนะครับ โดยมิเตอร์นี้นะฮะ แต่ตัวเสียนี่จะวัดขึ้นนะครับ นี่คือตัวที่เสียแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวเสียนะครับ นะครับ ตัวเสียจะวัดขึ้นนะครับ ตัวดีจะวัดไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไดแอกนะครับ อ่ะนะครับ จะต่างไปจากอะไรอยู่นะ อะไรทั่วๆไป อะไรทั่วๆไปมันจะ ถ้าเป็นไดโอดมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ไดโอดนะครับ เขาเป็นอะไร ไดแอกนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นไดแอกนะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่มีทิศทางนะครับ ถ้าใส่ในวงจรไม่มีทิศทาง ใส่เข้าไปได้เลยครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่ใส่สีฟ้าๆน่ะนะ แล้วก็ดำๆที่ยืนอยู่นะ เอส ซี อาร์ ฟ้าๆนั้น ไดแอก นะครับ ก็มีการกระพริบดังแป๊ะๆแบบนี้ โดดไหมครับ มีไฟกระโดดแล้วนะครับ ดำเนินการหมุนน็อตเข้านะครับ อ้าว เสร็จนะครับ ประกอบเข้าแล้ว โดดดีนะ โอ้แบบนี้ไม่โดดเนาะหมุนตัวนี้ออกมาไม่โดด แต่นี่ใกล้ๆกันนี่โดดดีๆนะครับ จบคลิปวิดีโอไว้ ก็มีตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น เอส ซี อาร์ ตัวนี้ก็เป็น ไดแอก นะครับ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็จบแล้ว ก็เป็นประการราชนี้แหละ สวัสดีครับ